นี่อยากให้ดูแท่นเขียวๆตรงนี้จะเป็น เหนื่อย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยู่กับหญิงในช่องฟามฝรั่งเศสค่ะ ตอนนี้ทานอาหารว่างเสร็จแล้วแล้วก็กำลังจะเดินออกไปพาเด็กไปปล่อยพลังที่สนามเด็กเล่นใกล้ๆ ก็จะเป็นสนามลานกว้างๆนะคะ ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆเดินมาชมบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านที่หญิงอยู่กันนะคะ ก็เป็นบรรยากาศแบบยังเป็นฤดูใบไม้ร่วงอยู่ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าฤดูหนาวแล้วจะไม่มีแสงแดดเราจะไม่ได้พาเด็กออกมาเนี่ย ถ้ามีโอกาสนิดนึงเนี่ยหญิงก็อยากจะพาเด็กออกมาเลย ทุกคนนิดนึงก็เอาค่ะ อันนี้ก็เราก็ใกล้ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วค่ะทุกคน นี่อยากให้ดูเสานี้เสานี้คือป้ายรถเมล์นะทุกคน อันนี้เป็นป้ายรถเมล์ค่ะ ไปเดินต่อเลยลูก ด้านขวามือเราตรงนี้นะคะเขากำลังทำเหมือนกับเขากำลังทำเป็นอพาร์ตเมนต์ขึ้นมาตอนนี้อพาร์ตเมนต์ก็เริ่มสร้างขึ้นมาเยอะทุกคน คนก็จะอยู่หนาแน่นขึ้นมีความรู้สึกว่าประชากรที่นี่เริ่มจะมีความแบบหนาแน่นขึ้นนะคะข้างด้านหน้าเราก็เป็นอพาร์ตเมนต์ที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสนามที่หญิงกำลังจะพามา เป็นสนามไม่ใหญ่มากอยู่ใกล้บ้านหญิง เดินไม่ถึง3 นาทีจากที่บ้านเดินมา แล้ววันนี้อากาศก็ถ้ามีลมจะเย็น แต่ถ้าไม่มีลมก็ถือว่าสบายๆค่ะวันนี้
23, 24, 25, 26, 27, 28.
เรามาถึงแล้วค่ะ Le Jardin des Mai นี่อยากให้ดูแท่นเขียวๆตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับถุงเก็บขี้หมานะคะ ทุกคนเขาจะมีวิธีใช้เห็นไหมตรงนี้คือเราถ้าน้องหมาเราอื้อๆเนี่ยเราก็มาเอาตรงนี้แล้วเราก็ทิ้งตรงนี้นะคะก็มีให้หลายที่หลายจุดทุกคน ตรงนี้ดีดีโซนนี้ก็เป็นโซนเด็กเล่นนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นโซนเด็กเล่นเหมือนกัน อันนี้โซนทางด้านนู้นไกลๆจะเป็นโซนของเด็กเล็กนะคะ เด็กโตขึ้นมาหน่อยก็เล่นตรงนี้ อยากให้ดูรอบๆตรงฝั่งสนามหญ้าทุกคนวิ่งเล่นได้อะไรได้ห้ามน้องหมาเข้ามานะคะ เพราะว่าเขาน่าจะกลัวเรื่องขี้หมามากกว่าทุกคน แล้วก็จะมีลานกิจกรรมเห็นไหมใครจะมาเล่นสเก็ตเล่นโรลเลอร์เบลดหรือว่าช่วงหน้าร้อนเขาก็จะมานั่งเล่นทรายตรงนี้ก็ได้ เป็นแหล่งแบบจะมีสวนหย่อมใกล้ๆค่ะ เพราะข้างหลังข้างๆเราก็เป็นโรงเรียนมัธยมนะคะหญิงจะพาเดินมาดูฝั่ง อันนี้เป็นเห็นไหมเป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่ขึ้นมาหมดเลยตรงนี้ ประชากรเขาก็จะแน่น ๆขึ้นนะที่นี่นะเดี๋ยวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้เขาทำผักสวนครัวมั้ง เดี๋ยวเดินมาดูสิเขาปลูกอะไรกัน เหมือนเขากำลังทำแปลงดอกไม้หรือแปลงอะไรสักอย่าง แต่ว่าไม่มีอะไรเกิด เป็นทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ก็เดินมาเห็นตู้หนังสือทุกคน เขาจะมีตู้หนังสือเก่าที่เราไม่ใช้เราก็มาไว้ที่ตู้นี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีคนมาหยิบอ่าน พอหยิบอ่านแล้วเขาก็จะเอามาวางไว้ที่เดิม หรือเขาก็จะเอาหนังสือมาแลกเปลี่ยนกันอ่านนั่นแหละ ก็ดีนะ นั่งอ่านหนังสือร่มรื่น ใต้ต้นไม้ ระหว่างที่รอลูกเตะบอลอยู่ด้านนู้นเราก็ ดูลูกไปด้วยเราก็ออกกำลังกายไปด้วยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาทุกคนหญิงก็เอาเชือกมาด้วยวันนี้เดี๋ยวว่าจะคิดว่าจะกระโดดเชือกในระหว่างที่รอลูกออกกำลังกาย ตรงหญ้าตรงนี้มันกระโดดไปได้เพราะว่าหญ้าเหมือนกับว่าหญ้ามันไปกระแทกแล้วมันก็ทำให้เราสะดุดอะ ตรงนู้นมันมีปูนนิดนึง ตรงนี้ไม่ได้เลยทุกคน พักก่อน ค่อยๆออกไปสะสมไปเรื่อยๆ ไปต่อ หญิงเดินมาได้ครบ 25 นาทีแล้วทุกคน แต่ว่าให้สังเกตหน้าตาไม่มีความเหงื่อเลยทุกคนไม่มีเหงื่อแต่ว่าเหนื่อยมาก เหนื่อย <laughs> ไม่มีเหงื่อแต่ว่าเหนื่อยมาก ก็อากาศมันดีทุกคน อากาศแบบว่าออกยังไงก็ไม่มีเหงื่อสบายอ่ะ แล้วโดดๆอยู่เมื่อกี้ มีเด็กผู้หญิง2คนมายืนดูแล้วพ่อเขาเดินตามมาเขาบอกว่าที่บ้านเราก็มีนะ หนูก็เคยโดดไม่ใช่หรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แม่เอามาโดดด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้บอกให้แม่มาโดดที่นี่ด้วยก็ดีนะ จะได้ออกกำลังกายด้วย เห็นไหมมันก็มีจุดประกายความคิดสำหรับใครหลายๆคนนะหญิงว่าดีนะ สบายใจแล้ววันนี้ได้คาร์ดิโอไปแล้วประมาณ 30 นาที แล้วก็เล่นกับลูกนิดหน่อยก็ถือว่าได้ออกกำลังกายเบาๆ ครั้นจะเอาดัมเบลคัตเทิลเบลมายกที่นี่มันก็จะดูแบบว่า โฉงฉางเกินไปใช่ไหมคะ ไม่ดีไม่ดี เอาเบาๆ วันนี้เอาเบาๆนะคะ ดูลูกด้วยออกกำลังกายด้วย <laughs> อากาศดี เดี๋ยวเราจะพามาดูตุ๊กแกยักษ์ แต่น่าจะแก่แล้วแหละ ดูจากสีน่าจะแก่แล้วแหละ เขาบอกว่า ต้อง2 ปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะมาเล่นได้ ถึงจะมาเล่นกับเจ้าตุ๊กแกตัวนี้ได้ มันคือตุ๊กแกหรือตัวอะไรนี่ นี่ไง เห็นไหมข้างล่าง ทุกคนเดินเดินมาเจอลูกแอปเปิลเจอต้นแอปเปิลเห็นไหม เขียวๆอ่ะ
เรามองเห็น
เออข้างบนเขาก็มีนั่นไงเขียวๆข้างบนนะ
เรามองไม่เห็น
นี่ไงลูกนี่ไง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนาต้องมายืนตรงนี้
ถ้าเรามองเห็น
เห็นไหมคะสีเขียวๆเออ
ครับ
แต่น่าจะไม่มีปุ๋ยอะแคะเชียว
ข้างในยังได้กิน
เห็นยังลูก
ครับ
แดดร่มลมตกแล้วทุกคน หลังจากทำกิจกรรมนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะไปกลับไปเตรียมอาหารเย็นแล้วก็เตรียมอาหารเผื่อสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย